กราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านครับวันนี้กับผมก็จะมาบอกเล่าและบอกต่อวิธีการเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ของ Cat นะย้ำว่าของ Cat ของอื่นนี่ก็คือตามดูของ YouTube ของช่องอื่นได้เลยครับก็คือของผมจะมาบอกของ Cat ครับเพราะว่า มันไม่มีแบบของผมมันเป็นตัวแบบตั้งมันเป็นกล่องตัวตั้งมันก็เลยแบบไม่มี ID ใต้กล่อง ก็เลยหาวิธีอยู่นานเลยไปหาวิธี YouTube มันก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยไปถามน้องที่มันชำนาญเรื่องการเปลี่ยนมันก็ไม่รู้มันบอกว่าของผมก็เปลี่ยนไปของเหมือนพี่เหมือนกันผมก็เปลี่ยนไม่ ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันก็เลยผมก็เลยหมดปัญญา <laughs> ก็เลยโทรไปถามช่างจากแคทบอกว่าเปลี่ยนรหัส Wi-Fi เปลี่ยนยังไงครับเขาก็ บอกว่าเปลี่ยนในโทรศัพท์ก็ได้เปลี่ยนในโน้ตบุ๊กก็ได้แต่ว่า ผมมีโทรศัพท์ไงโน้ตบุ๊กอยู่กับพี่ผมไงโน้ตบุ๊กไม่ได้อยู่กับผมก็เลยจะมาบอกวิธีเปลี่ยนในโทรศัพท์แบบง่ายๆแล้วกันให้พี่น้องพอได้เข้าใจกัน อันดับแรกเข้าไปใน เว็บครับก็คือเข้าไปในเน็ตเข้าไปในเบราว์เซอร์ก็ได้เข้าไปใน Chrome ก็ได้ เข้าไปใน Chrome ก็ได้เข้าไปในเน็ตอะเข้าอะไรก็ได้ที่มันเป็นเข้า Google ได้แต่ว่าผมเข้าอันนี้ไปเพราะว่าอีก2อันผม save ไว้แล้ว แต่นี่ผมไม่ได้ save ไว้ ก็มันก็จะบอกตามนี้ผมก็ทำตามนี้เลยยังไงก็เพื่อนๆก็ทำตามนี้นะครับย้ำว่าของ Cat นะครับของ Cat คนที่ใช้ Wi-Fi ของ Cat นะครับที่เป็นกล่องตั้งที่ไม่มี ID ใต้กล่องก็ทำตามผมเลยจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi นะครับอันดับแรกก็ลบหน้าเว็บไป แล้วก็พิมพ์ตามนี้ครับ 192.168.1.1 แล้วก็เข้าไป มันจะมาหน้าตาแบบนี้นะครับ พอถึงหน้าตาแบบนี้ ให้ใส่คำว่า admin นะครับ เป็นพิมพ์เล็กหมดเลยครับไม่ต้องพิมพ์ใหญ่ admin โอ้ยพิมพ์ผิดโทษทีครับ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ admin admin แล้วก็ลง มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรก ถ้าเราจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ใช่ไหมครับ อันดับแรกเข้าไปตัวที่3นะครับ ปึ๊บ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้แล้วเข้าไปตัวที่2ครับ ตามนี้นะครับ ก็เลื่อนมาดูนี่ครับอันนี้ คือรหัส Wi-Fi เราคือรหัสคือ password Wi-Fi ของเราตัวนี้ครับ เนี่ยเป็น password Wi-Fi เรา ตัวนี้คือ password Wi-Fi เราไอช่องเนี้ย คือ password Wi-Fi เรา คือถ้าเราอยากได้ Wi-Fi ใหม่เราก็กดเปลี่ยน แล้วก็ลบแล้วก็พิมพ์ Wi-Fi พิมพ์รหัส Wi-Fi ใหม่ปุ๊บพอพิมพ์เสร็จแล้วก็กด save ตัวนี้นะครับ กด save กด save ปุ๊บก็เข้าออก Wi-Fi ใหม่แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ ก็มีแค่นี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับที่ช่างเขาบอกมาส่วน ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้ครับอะไรที่ผมช่วยได้ก็ช่วยครับผมก็พยายามหาอยู่ ก็ถ้า คลิปนี้มันได้ยอดวิวถึง 30,000 ไลค์ผมก็จะทำวิธีการ จำกัดคนเล่น ของแคสนะครับย้ำว่าของแคสของอื่นก็ทำได้ครับแต่ว่าเอาของแคสก่อนเพราะว่าของแคสเนี่ยมันเป็นกล่องตั้งถ้าว่าท่านคนไหนที่มี Wi-Fi เป็นกล่องตั้ง ต้องรู้เว็บครับต้องโทรถามช่างโดยส่วนตัวเลยแต่ว่าบางครั้งช่างเขาอธิบายแบบ เราเข้าใจลำบากไงก็เลยดูของผมก็ได้ของผมก็จะอธิบายเป็นละขั้นเป็นละขั้นทีละขั้นเพราะช่างเวลาเขาอธิบายเขาจะอธิบายแบบภาษาช่างนะเขาไม่อธิบายแบบภาษาเหมือนพวกเรา เวลาผมคุยกับช่างผมก็เข้าใจลำบากนะกดตัวไหนวะอีกอย่างไอเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษด้วย พูดงงพูดตรงๆก็คือแบบโง่อะนะแต่ก็ดันทุลังหน้าด้านหน้าได้อดก็คุยเขาไปเรื่อย จนเขาบอกแบบง่ายๆอย่างนี้ แต่ถ้าคุยกับช่างอะแนะนำว่าคุณต้องตั้งใจฟังนะครับแต่คือ ช่างอะเขาจะบอกตามตรงมากกว่าเขาจะแบบ เขาจะ ไม่ค่อยพูดอะไรง่ายๆเขาจะพูดไปตามตรงอะไปตามหลักการของที่เขาเรียนมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ถ้าคลิปนี้ ยอดวิวถึง 30,000 ผมจะมาทำวิธีจำกัดคนเล่นนะครับ ของแคสนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ